pananchita จะเป็นที่ที่ให้คุณพึ่งพิงได้ pananchita จะเป็นที่ที่ให้คุณสร้างรายได้แบบมหาศาล ถ้าใครทุ่มเทขอให้คุณประสบความสำเร็จกับแบรนด์นี้ค่ะ ทุกคนที่อยู่ที่นี้คืออุดมการณ์เดียวกัน คืออยาก เจ๋ง เพราะฉะนั้นคุณได้รวยค่ะ
pananchita 168ท่านรัก pananchita 168ไหมฮะ อันนี้ดังแล้วเหรอครับ เรื่องบางเรื่องควรตอบดังๆสร้างภาพก่อนจริงไหมฮะ รักไม่รัก รักไม่รัก คำพูดแค่มัดจำการกระทำสิมัดใจ นี่ วันนี้เรามาสนุกสนานมาเบิกบานสำราญใจสวัสดี pananchita 168ทั้งหลายทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่เรามาพร้อมหน้ากันแล้วกันนอนกันไปได้เลยโอเคไหม ลุย ถ้ามีโอกาสใช้โอกาสนี้ขอบคุณขอโทษให้กำลังใจ โอเคไหมครับ กอดครับ
คือทุกคนตื่นเต้นมากกับการมาหาแม่ที่แม่มาหาพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะ คือ เขาตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่พี่มนต์บอกเขา และเขาก็เฝ้ารอเร่งวันเร่งคืนให้วันนี้มาถึง พี่มนชีวิตดีขึ้นมาก เพราะว่าได้อยู่กับแม่ และก็ตัวแทนตรงนี้ทุกคน มีความสุข และก็มีรายได้ เพราะว่าได้อยู่แบรนด์ pananchita ขอบคุณแม่มากๆที่ทำเพื่อพวกเราทุกคนนะคะ
ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะคะ ในเส้นทางที่ทุกคนเดิน ที่จะไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จ จะมีผู้หญิงคนนี้คอยยืนเคียงข้างทุกคนเสมอค่ะ กลับมาเป็นเศรษฐีคนแรกของตระกูลโอเคไหม เติบโตไปกับ 168 โอเคไหม โอ้โห เสียงนี่แบบ สุดยอด
วันนี้ค่ะ ได้มาเจอเพื่อนๆ ตัวเป็นๆตัวจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ทำให้พวกเราสนิทกันมากขึ้นค่ะ จากที่เห็นแต่ตัวหนังสือในไลน์วันนี้เราได้มาเจอตัวเป็นๆละ เพราะฉะนั้นมันทำให้ความสัมพันธ์ของทีมเราอะแน่นแฟ้นมากขึ้น
ไม่ว่าจะมางานกี่ครั้งนะคะ กับแบรนด์ pananchita ไม่เคยผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นงานแบรนด์หรืองานทีม ทีม 168 จัดให้เต็มๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอโค้ชมนได้เจอบอสหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เรารู้สึกมีพลังที่จะแบบเติบโตไปด้วยกันก้าวไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันแบบที่บอสพูดแบบที่โค้ชพูด วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่บอสหน่อยแล้วก็โค้ชมนจัดงาน team building 168 วันนี้ค่ะ
งานวันนี้นะคะ จบไปแบบ happy ending เลยค่ะ ได้ครบรสทั้งหัวเราะ ยิ้ม มีความสุข ร้องไห้ เคล้าน้ำตา ซึ้งปะปนกันไปหมดเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณบอสหน่อยมากๆนะคะ ที่วันนี้โอ้โหสละเวลาคือมาทำเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเราและพวกเราอะค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าที่เรามีวันนี้มีสังคมดีๆ แห่งนี้ ก็เพราะว่าบอสหน่อยได้สร้างแบรนด์ pananchita ขึ้นมา ให้เป็นสังคมแห่งความสุขนะคะ ทีม 168 ขอบอกเลยว่างานวันนี้ที่จบไป เราจะเก็บเป็นพลังนะคะ เก็บเป็นความทรงจำดีๆ ให้กับทุกๆคนได้มีพลังในการสู้ และก็สร้างรายได้นะคะ ขอบคุณทีม 168 ทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจคำว่าทีมค่ะ และมนก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ให้สมกับสโลแกนที่บอกว่าใครเจอฉันคนนั้นโชคดีค่ะ โค้ชมน คนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ pananchita ทีม 168 ค่ะ pananchita จะเป็นที่ที่ให้คุณพึ่งพิงได้ pananchita จะเป็นที่ที่ให้คุณสร้างรายได้แบบมหาศาล ถ้าใครทุ่มเทขอให้คุณประสบความสำเร็จกับแบรนด์นี้ค่ะ ทุกคนที่อยู่ที่นี้คืออุดมการณ์เดียวกัน คืออยาก เจ๋ง เพราะฉะนั้นคุณได้รวยค่ะ
pananchita 168ท่านรัก pananchita 168ไหมฮะ อันนี้ดังแล้วเหรอครับ เรื่องบางเรื่องคนตอบดังๆสร้างภาพก่อนจริงไหมฮะ รักไม่รัก รักไม่รัก คำพูดแค่มัดจำการกระทำสิมัดใจ นี่ วันนี้เรามาสนุกสนานมาเบิกบานสำราญใจสวัสดี pananchita 168ทั้งหลายทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่เรามาพร้อมหน้ากันแล้วพักกันนอนกันไปได้เลยโอเคไหม ลุย ลบหน้า ถ้ามีโอกาสใช้โอกาสนี้ขอบคุณขอโทษให้กำลังใจ โอเคไหมครับ กอดครับ
คือทุกคนตื่นเต้นมากกับการมาหาแม่ที่แม่มาหาพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะ คือ เขาตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่พี่มนบอกเขา และเขาก็เฝ้ารอเร่งวันเร่งคืนให้วันนี้มาถึง พี่มนชีวิตดีขึ้นมาก เพราะว่าได้อยู่กับแม่ และก็ตัวแทนตรงนี้ทุกคน มีความสุข และก็มีรายได้ เพราะว่าได้อยู่แบรนด์ pananchita ขอบคุณแม่มากๆที่ทำเพื่อพวกเราทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะคะ ในเส้นทางที่ทุกคนเดิน ที่จะไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จ จะมีผู้หญิงคนนี้คอยยืนเคียงข้างทุกคนเสมอค่ะ กลับมาเป็นเศรษฐีคนแรกของตระกูลโอเคไหม เติบโตไปกับ168โอเคไหม โอ้โห เสียงนี่แบบ สุดยอด
วันนี้ค่ะ ได้มาเจอเพื่อนๆ ตัวเป็นๆตัวจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ทำให้พวกเราสนิทกันมากขึ้นค่ะ จากที่เห็นแต่ตัวหนังสือในไลน์วันนี้เราได้มาเจอตัวเป็นๆละ เพราะฉะนั้นมันทำให้ความสัมพันธ์ของทีมเราอะแน่นแฟ้นมากขึ้น
ไม่ว่าจะมางานกี่ครั้งนะคะ กับแบรนด์ pananchita ไม่เคยผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นงานแบรนด์หรืองานทีม ทีม 168 จัดให้เต็มๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอโค้ชมนได้เจอบอสหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เรารู้สึกมีพลังที่จะแบบเติบโตไปด้วยกันก้าวไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันแบบที่บอสพูดแบบที่โค้ชพูด วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่บอสหน่อยแล้วก็โค้ชมนจัดงาน team building 168 วันนี้ค่ะ
งานวันนี้นะคะ จบไปแบบ happy ending เลยค่ะ ได้ครบรสทั้งหัวเราะ ยิ้ม มีความสุข ร้องไห้ เคล้าน้ำตา ซึ้งปะปนกันไปหมดเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณบอสหน่อยมาก ๆ นะคะ ที่วันนี้โอ้โหสละเวลาคือมาทำเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเราและพวกเราอะค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าที่เรามีวันนี้มีสังคมดีๆ แห่งนี้ ก็เพราะว่าบอสหน่อยได้สร้างแบรนด์ pananchita ขึ้นมา ให้เป็นสังคมแห่งความสุขนะคะ ทีม 168 ขอบอกเลยว่างานวันนี้ที่จบไป เราจะเก็บเป็นพลังนะคะ เก็บเป็นความทรงจำดีๆ ให้กับทุกๆคนได้มีพลังในการสู้ และก็สร้างรายได้นะคะ ขอบคุณทีม 168 ทุกๆ คนนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจคำว่าทีมค่ะ และมนก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ให้สมกับสโลแกนที่บอกว่า ใครเจอฉัน คนนั้นโชคดีค่ะ โค้ชมน คนปั้นคนสำเร็จ แห่งแบรนด์ pananchita ทีม 168 ค่ะ
168ยืนเหนือ